คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้บาร์เบโดสก็ได้เปลี่ยนผ่านเข้าสู่ประเทศสาธารณรัฐแล้วนะคะ และวันนี้ก็ได้ประกาศแต่งตั้งให้ริฮานนาเป็นวีรสตรีแห่งชาติค่ะ
National Hero of Barbados.
โรบิน ริฮานนา เฟนตี้ นักร้องและนักธุรกิจชื่อดังชาวบาร์เบโดส ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐบาลของสาธารณรัฐบาร์เบโดสให้เป็นวีรสตรีคนแรก หลังจากบาร์เบโดสประกาศเปลี่ยนผ่านจากรัฐในเครือจักรภพที่มีสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 เป็นประมุขสู่สาธารณรัฐบาร์เบโดสที่มีประธานาธิบดีเป็นผู้นำสูงสุด ริฮานนาขึ้นกล่าวหลังจากได้รับการแต่งตั้งถึงความภูมิใจในฐานะคนบาร์เบโดสค่ะ
And no matter where I go in the world, I take that pride with me. No matter where we go, the world is going to know that we Bajan to the bone. No matter if it's the accent, the constant missing Chefette, the sunshine, the people, man, the people. Y'all are the true heroes of Barbados. And I take y'all with me wherever I go. I'm so proud to be a Bajan.
นี่เป็นครั้งแรกในฐานะสาธารณรัฐที่บาร์เบโดสมอบตำแหน่งวีรสตรีให้กับบุคคล กาฟิลโซเบิร์ส อดีตนักคริกเก็ตเป็นคนสุดท้ายที่ได้ตำแหน่งวีรบุรุษของบาร์เบโดส จากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 เมื่อ 33 ปีที่แล้วค่ะ